ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจี บทที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ สังหารระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ ความเดิมจากบทที่แล้ว ขณะที่พวกหลิ่วหมิงเจ้าเชียนอิงและโอหยางหมิงกำลังคืบคลานไปข้างหน้าช้าๆอย่างระมัดระวัง พลันสัมผัสได้ถึงลำแสงเหาะเหินของเกาเหอเหยียนที่กำลังวิ่งหนีตายจากศพปีศาจโบราณมาทางนี้ จึงรีบแอบซ่อนตัวเอาไว้ แต่เกาเหอเหยียนก็ยังสัมผัสได้จึงพุ่งเข้ามาทางพวกหลิ่วหมิง โดยหวังให้พวกหลิ่วหมิงช่วยตนรับมือกับศพปีศาจโบราณ แต่พอเกาเหอเหยียนแผ่ปราณรับรู้ผ่านร่างหลิ่วหมิงก็รู้ได้ทันทีว่า นี่คือคนที่สังหารเกาเหอเย่และเป็นคนที่แอบฉกถุงเก็บของของเจ้าปีศาจเทียนขู่ไปต่อหน้าต่อตาตนเอง จึงเปลี่ยนใจใช้พวกหลิ่วหมิงทั้งสามเบี่ยงเบนความสนใจของศพปีศาจโบราณ ขณะที่ตนเองก็รีบสะบัดก้นหนีไปก่อนล่วงหน้า แต่มีหรือที่หลิ่วหมิงจะยอมปล่อยไปให้ตัวเองเดือดร้อนทีหลัง จึงไล่ตามไปอย่างรวดเร็วและท้าชกข้ามรุ่นกับเกาเหอเหยียน มาร่วมลุ้นกันว่าศึกเขตแดนระหว่างหลิ่วหมิงและเกาเหอเหยียนจะเป็นอย่างไร
แต่ถ้าเจ้าคิดว่าอาศัยเพียงสิ่งนี้ จะสามารถกักขังข้าได้ก็เพ้อฝันไปแล้ว ข้าจะแสดงให้ผู้เยาว์เช่นเจ้าดูว่า พลังแห่งเขตแดนที่แท้จริงเป็นอย่างไร
เกาเหอเหยียนกู่ร้องเสียงดัง เส้นสายฟ้าสีดำบนเสื้อคลุมยาวของเกาเหอเหยียนเปล่งประกายเจิดจ้า ทันใดนั้นภาพมายาร่างธรรมที่อยู่เหนือศีรษะของเกาเหอเหยียนพลันขยับสองแขน เส้นสายฟ้าสีดำส่งเสียงดังเปรี้ย จากนั้นก็กลายเป็นขนปีกสีดำที่แผ่สยายกว้างหลายร้อยจ้างคู่หนึ่ง เส้นสายฟ้าสีดำนับไม่ถ้วนโลดแล่นอยู่รอบปีกทั้งสองราวกับเทพเจ้าสายฟ้าก็ไม่ปาน ขณะเดียวกันพลังแห่งกฎเกณฑ์สายฟ้าก็แผ่กระจายออกมาจากปีกทั้งสองอย่างเลือนราง ทำให้หลิ่วหมิงรู้สึกสะท้านใจเล็กน้อย ปีกสีดำกระพือคราหนึ่ง เสียงฟ้าร้องคำรามดังกึกก้องออกไปทั่วทุกทิศทาง โดยมีร่างธรรมของเกาเหอเหยียนเป็นศูนย์กลาง เขตแดนสายฟ้าสีดำแผ่ขยายออกไปจากทั้งสองข้างอย่างรวดเร็ว และพยายามสะกดข่มเขตแดนสีขาวดำที่ปล่อยออกมาจากร่างธรรมของหลิ่วหมิง ท่ามกลางเสียงฟ้าร้องคำรามและสายฟ้าแล่นแปลบปลาบ เขตแดนสีขาวดำและเขตแดนสายฟ้าสีดำปะทะกันอย่างดุเดือด ภายใต้การโจมตีอย่างรุนแรงของสายฟ้าสีดำ ทำให้เขตแดนสีขาวดำเกิดการสั่นไหวสะเทือนชั่วขณะหนึ่งจนแทบแตกสลายไป ดวงตาของหลิ่วหมิงเปล่งประกายเจิดจ้า พลางอ้าปากพ่นแก่นโลหิตขุมหนึ่งออกมา จากนั้นก็ดีดนิ้วออกไป แก่นโลหิตแบ่งออกเป็นสองส่วนและพุ่งว่าผายเข้าไปในภาพมายาร่างธรรมสีขาวดำทั้งสองในพริบตา บริเวณรอบร่างธรรมขาวดำทั้งสองเปล่งประกายแสงสว่างเจิดจ้าขึ้นมาในทันใด เขตแดนขาวดำที่สั่นไหวสะเทือนพลันมั่นคงขึ้นมาหลายส่วน หลิ่วหมิงยังคงเคลื่อนไหวต่อไปไม่หยุด พลางร่ายเวทพึมพำในปาก รอบกายของหลิ่วหมิงพลันมีประกายแสงสีเหลืองอมน้ำตาลกระพริบวูบวาบติดต่อกัน ไข่มุกบรรพตธาราทั้งสิบสองเม็ดปรากฏขึ้นในพริบตา หลิ่วหมิงโบกมืออีกครั้ง ประกายแสงของไข่มุกบรรพตธาราก็กระพริบวาบอีกครั้ง จากนั้นทั้งหมดก็ผสานรวมเข้ากับความว่างเปล่าโดยรอบและหายไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อเกาเหอเหยียนเห็นการกระทำของหลิ่วหมิงก็มีสีหน้าแปรเปลี่ยนไปและรีบร่ายเวทอย่างรวดเร็ว สองมือประสานไว้เบื้องหน้า ก่อเกิดเป็นรอยประทับมืออันแปลกประหลาดรอยหนึ่ง เขตแดนสายฟ้าสีดำรอบตัวเกาเหอเหยียนพลันเปล่งประกายแสงสว่างเจิดจ้า ทันใดนั้นภาพมายาร่างธรรมก็อ้าปากร้องคำรามออกมา มังกรสายฟ้าสีดำขนาดใหญ่มหึมาสี่ตัวพลันก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วภายในเขตแดนของเกาเหอเหยียน ความเจ็บปวดเสี้ยวหนึ่งว่าผ่านขึ้นในส่วนลึกของดวงตาเกาเหอเหยียน แต่บนใบหน้ากลับไม่ได้แสดงอาการอันใดออกมาแม้แต่น้อย เกาเหอเหยียนสูดหายใจเข้าลึกๆคราหนึ่ง สองมือสิบนิ้วเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วปานวงล้อ มังกรสายฟ้าสีดำทั้งสี่ตัวนั้นแยกเขี้ยวกางกรงเล็บกระโจนออกไปและขบกัดเขตแดนขาวดำชั้นนอกอย่างดุร้าย มังกรสายฟ้าเหล่านั้นออกแรงฉีกกระชากอย่างสุดกำลัง ทำให้เขตแดนขาวดำสั่นไหวอย่างรุนแรง ทันใดนั้นภายใต้การโจมตีอย่างดุเดือดของสายฟ้าจำนวนมหาศาล เขตแดนขาวดำก็ถูกฉีกทำลายเป็นชิ้นๆและเต็มไปด้วยรูพรุนราวกับเศษกระดาษก็ไม่ปาน ภาพมายาร่างทำสีขาวดำทั้งซ้ายและขวาก็เปลี่ยนเป็นพร่ามัวเลือนรางไปเช่นกัน แต่หลังจากการโจมตีแล้วภาพมายาร่างธรรมของมังกรสายฟ้าทั้งสี่ก็ดูเหมือนพลังเวทได้หมดลงแล้วเช่นกัน จึงแตกกระจายไปเสียงดังสนั่น ร่างของเกาเหอเหยียนสั่นไหวเล็กน้อย แต่ใบหน้ากลับเผยความยินดีสายหนึ่ง ชุดคลุมสีดำบนร่างเปล่งประกายสว่างวาบขึ้น ร่างคนพลันพร่าเลือนกลายเป็นประกายสายฟ้าสีดำสายหนึ่ง พุ่งทะลุผ่านรอยแยกของเขตแดนขาวดำออกมาและทะยานจากไปในระยะไกลอย่างรวดเร็ว ทว่าขณะที่เกาเหอเหยียนเพิ่งบินไปได้หลายสิบจ้าง ความว่างเปล่ารอบด้านพลันเปล่งแสงสีเหลืองสว่างไสว ภูเขาสีเหลืองน้ำตาลหลายลูกปรากฏขึ้น และแผ่รัศมีสีเหลืองน้ำตาลออกมาห่อหุ้มเกาเหอเหยียนไว้ภายใน เกาเหอเหยียนรู้สึกว่าร่างกายหนักอึ้งขึ้นอย่างกระทันหัน ท่าทางการเคลื่อนไหวก็เปลี่ยนเป็นเชื่องช้าผิดปกติ ในที่สุดดวงตาก็ฉายแววตื่นตระหนกขึ้นมา
เจ้าไม่ต้องหลอกตัวเองอีกต่อไปแล้ว ถ้าอยู่โลกภายนอกข้าย่อมต้องหวาดกลัวเจ้าอยู่หลายส่วน แต่ตอนนี้เจ้าถูกจำกัดระดับการบำเพ็ญเพียรและพลังเวทก็ใกล้หมดแล้ว คงฝืนทนได้อีกไม่นานแล้ว
หลิ่วหมิงปรากฏตัวขึ้นระหว่างภาพมายาร่างธรรมขาวดำที่ขาดวิ่นไม่มีชิ้นดีทั้งสอง สายตาจับจ้องไปที่เกาเหอเหยียนพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบ คำพูดเพิ่งสิ้นสุด ร่างธรรมซ้ายขวาทั้งสองก็กระพริบวาบหนึ่งและจมหายเข้าไปในร่างของหลิ่วหมิงอย่างไร้ร่องรอย ใบหน้าที่ค่อนข้างหล่อเหลาของเกาเหอเหยียปรากฏแววคลุ้มคลั่งสายหนึ่ง พลางพ่นแก่นโลหิตออกมาหลายคำ จากนั้นก็ดีดนิ้วทั้งสิบออกไปติดต่อกัน เวทหลายสายพุ่งออกไปทีละสายอย่างต่อเนื่อง แก่นโลหิตกลางอากาศพลันแตกออกเป็นสองกลุ่ม จากนั้นสองมือของเกาเหอเหยียนก็คว้าจับไปในอากาศ ประกายสายฟ้าสีดำมากมายพุ่งออกมาจากแก่นโลหิตทั้งสอง และแปรเปลี่ยนเป็นมือยักษ์สีโลหิตสองข้างตะปบเข้าใส่หลิ่วหมิงอย่างดุร้าย ประกายแสงสีเหลืองน้ำตาลที่ล้อมรอบอยู่ไม่อาจหยุดยั้งมันได้แม้แต่น้อย หลิ่วหมิงยืนนิ่งอยู่กับที่ไม่ขยับเขยื้อนเพียงโบกมือคราหนึ่ง ภูเขายักษ์สีเหลืองน้ำตาลสูงร้อยจ้างลูกหนึ่งก็ปรากฏขึ้นขวางไว้เบื้องหน้ามือยักษ์สีโลหิต มือยักษ์สีโลหิตทั้งสองเปล่งประกายสายฟ้าสีดำเจิดจ้าขึ้นบนพื้นผิว และผลักดันไปข้างหน้าอย่างสุดกำลัง บูม ประกายสีดำสีเหลืองและสีแดงสามสีต่างเกี่ยวพันกันและเปล่งแสงกระพริบวูบวาบกลางอากาศ ภูเขาสีเหลืองน้ำตาลถูกพลังมหาศาลขุมหนึ่งผลักดันให้ถอยกลับไป แต่ยังไม่ทันที่เกาเหอเหยียนจะถอนหายใจด้วยความโล่งใจ สายหมอกสีเหลืองน้ำตาลขุมหนึ่งพลันปั่นป่วนขึ้นอย่างรุนแรง ภูเขายักษ์อีกสองลูกพลันปรากฏขึ้นมา และพุ่งชนมือยักษ์สีโลหิตทั้งสองข้างอย่างหักโหม ตูม เสียงปะทะกันดังกึกก้อง มือยักษ์สีโลหิตส่งเสียงกรีดร้องคำหนึ่งจากนั้นก็แตกสลายไปทันที เกาเหอเหยียนอ้าปากกระอักโลหิตออกมาคำใหญ่ กลิ่นอายบนร่างอ่อนโทรมลงไปอย่างรวดเร็ว เสื้อคลุมสีดำบนร่างของเกาเหอเหยียนก็เปล่งประกายสายฟ้ากระพริบวูบวาบชั่วขณะหนึ่ง แต่เกาเหอเหยียนก็เป็นผู้ที่มีพลังปราณแข็งแกร่งคนหนึ่งเช่นกัน พลางฝืนใจยืนตัวตรงอย่างรวดเร็ว สองแขนยกขึ้นคล้ายต้องการกระทำอันใดบางอย่างอีกครั้ง ทันใดนั้นประกายสีเขียวประหลาดสายหนึ่งพลันพุ่งออกมาจากในสายหมอกสีเหลืองที่อยู่โดยรอบ และปรากฏเป็นภาพเลือนรางใกล้ท้ายทอยของเกาเหอเหยียน สีหน้าของเกาเหอเหยียนแปรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง รีบหันศีรษะกลับไปดูสิ่งที่เข้ามาใกล้แต่ก็สายเกินไปแล้ว ประกายดาบสีเขียวหมุนวนรอบศีรษะของเกาเหอเหยียนดุจสายฟ้า สีหน้าของเกาเหอเหยียนพลันแข็งค้าง ศีรษะล้มกลิ้งลงมา ร่างตกลงสู่พื้นเสียงดังสนั่น ดวงตาของหลิ่วหมิงเป็นประกายพลางยื่นมือข้างหนึ่งคว้าจับออกไป มือใหญ่สีดำข้างหนึ่งปรากฏขึ้นมาในอากาศและคว้าศีรษะของเกาเหอเหยียนเอาไว้ ทันใดนั้นดวงแสงสีดำสองดวงก็พุ่งออกมาจากกะโหลกศีรษะและเอวของเกาเหอเหยียน ดวงแสงทั้งสองต่างเบี่ยงตัวหลบหลีกการจับกุมของมือใหญ่สีดำไปได้ และบินหลบหนีไปในทิศทางที่แตกต่างกัน ภายในดวงแสงสีดำดวงหนึ่ง มีร่างคนตัวเล็กสีดำขนาดเท่าฝ่ามือร่างหนึ่ง เมื่อดูจากรูปลักษณ์ของมันแล้วมีส่วนคล้ายคลึงกับเกาเหอเหยียนอย่างยิ่ง ที่แท้คือแก่นวิญญาณดั้งเดิมของเกาเหอเหยียน ส่วนดวงแสงสีดำอีกดวงหนึ่งกลับเป็นกุญแจสีดำดอกหนึ่ง แน่นอนว่าย่อมเป็นกุญแจสู่ห้วงเหวปีศาจ หลิ่วหมิงไม่ได้สนใจกุญแจสู่ห้วงเหวปีศาจ ความคิดพลันเคลื่อนไหว เงาอสรพิษสีดำสายหนึ่งพุ่งออกมาจากร่างของหลิ่วหมิงด้วยความรวดเร็วอย่างยิ่ง ชั่วพริบตาก็ไล่ตามทันดวงแสงสีดำนั้นและกลืนกินคนตัวเล็กสีดำนั้นในคำเดียว คนตัวเล็กสีดำกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว ราวกับหวาดกลัวอย่างยิ่งต่อแมลงกู่ดูดวิญญาณของหลิ่วหมิง บนร่างเปล่งแสงสีดำสว่างเจิดจ้าและยืดยืดหดหดไม่หยุด พยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นอย่างสุดกำลัง แต่แมลงกู่ดูดวิญญาณเพียงบิดตัวคราหนึ่งก็พันรัดรอบแก่นวิญญาณดั้งเดิมของเกาเหอเหยียนเอาไว้ราวกับอสรพิษ จากนั้นมันก็อ้าปากกว้าง และกัดศีรษะของคนตัวเล็กสีดำเข้าไปในคำเดียว เพียงไม่กี่คำก็กลืนกินร่างนั้นลงไปทั้งหมด แมลงกู่ดูดวิญญาณหรี่ตาปรือด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความพึงพอใจ จากนั้นร่างพลันเคลื่อนไหวบินกลับมาและมุดหายเข้าไปในแขนเสื้อของหลิ่วหมิง ทันใดนั้นกระแสพลังวิญญาณบริสุทธิ์ขุมหนึ่งก็แผ่กระจายออกมาจากร่างของแมลงกู่ดูดวิญญาณ และผสานรวมเข้าไปในห้วงปราณรับรู้ของหลิ่วหมิง ร่างของหลิ่วหมิงพลันสั่นสะท้าน ความรู้สึกอิ่มเอิบเบิกบานแผ่กระจายไปทั่วร่าง แก่นวิญญาณดั้งเดิมในห้วงปราณรับรู้ที่เดิมทีไม่สมบูรณ์กลับก่อตัวเป็นรูปธรรมมากขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากกลืนกินแก่นวิญญาณดั้งเดิมของคนตัวเล็กนี้เข้าไปแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่หลิ่วหมิงสังหารมนุษย์ปีศาจระดับเชี่ยวชาญมหัศจรรย์ จึงคิดไม่ถึงว่าสิ่งนี้จะมีประโยชน์ต่อการควบแน่นวิญญาณดั้งเดิมของตนเองได้มากมายถึงเพียงนี้ ใบหน้าของหลิ่วหมิงเต็มไปด้วยความยินดีจากนั้นก็ส่ายศีรษะอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาดื่มด่ำกับความรู้สึกเช่นนี้ หลิ่วหมิงสะบัดมือปล่อยปราณดำขุมหนึ่งออกไปเก็บซากศพของเกาเหอเหยียน พร้อมกับสมบัติวิเศษที่เป็นกระดิ่งที่ร่วงหล่นลงมา จากนั้นหลิ่วหมิงก็ร่ายเวทอีกครั้ง เขตอาคมบรรพตธาราโดยรอบก็สลายหายไป และกลับกลายเป็นไข่มุกบรรพตธาราสิบสองเม็ดบินกลับมาอยู่ข้างกายของหลิ่วหมิง เมื่อหลิ่วหมิงทอดตามองไปในระยะไกลสีหน้าก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อย ในระยะไกล เจ้าเชียนอิงและโอหยางหมิงยังคงต่อสู้กับศพปีศาจโบราณตนนั้นอย่างดุเดือด บนร่างของศพปีศาจโบราณในขณะนี้ได้แผ่ปราณศพสีเทาดำออกมา และควบแน่นกลายเป็นตัวตนที่ดูคล้ายกับภาพมายาร่างธรรมตนหนึ่ง และเปิดฉากโจมตีใส่เจ้าเชียนอิงและโอหยางหมิงอย่างดุร้ายตลอดเวลา ทั้งเจ้าเชียนอิงและโอหยางหมิงแต่ละคนต่างสำแดงภาพมายาร่างธรรมของตนเองออกมา ร่างธรรมของโอหยางหมิงเป็นมนุษย์ยักษ์ที่มีหลายหน้าหลายแขนตนหนึ่ง ส่วนร่างธรรมของเจ้าเชียนอิงนั้นหลิ่วหมิงเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก ที่แท้เป็นร่างสีม่วงขนาดมหึมาครึ่งมนุษย์ครึ่งอสูรตนหนึ่ง คนทั้งสองร่วมมือกันต่อกรกับศพปีศาจโบราณได้โดยไม่เสียเปรียบแต่อย่างใด หลิ่วหมิงระบายลมหายใจออกมาแผ่วเบาพลางชี้มือข้างหนึ่งออกไป ได้ยินเสียงแหลมคมของกระบี่ดังกังวาน กระบี่ว่างเปล่าพลันแปรสภาพเป็นรุ้งกระบี่สีทองขนาดมหึมาสายหนึ่ง พุ่งโจมตีใส่ศพปีศาจโบราณอย่างรวดเร็ว ระยะห่างหลายร้อยจ้างสำหรับลูกกลอนกระบี่ว่างเปล่าแล้วก็เป็นเพียงชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น เพียงเห็นประกายแสงสีทองสว่างวาบขึ้นเหนือศีรษะของศพปีศาจโบราณ กระบี่ยักษ์สีทองขนาดหลายสิบจ้างเล่มหนึ่งพลันปรากฏขึ้นในระยะกระชั้นชิด ชั่วพริบตาก็แปรสภาพเป็นรุ้งกระบี่สีทองสายหนึ่ง ฟันลงไปบนศีรษะของศพปีศาจโบราณอย่างกระทันหัน เมื่อเจ้าเชียนอิงและโอหยางหมิงเห็นเช่นนี้ต่างก็รู้สึกยินดีในใจอย่างยิ่ง ต่างรีบเร่งมือโจมตีมากขึ้น ศพปีศาจโบราณคำรามเสียงต่ำ ร่างธรรมที่เกิดจากปราณศพของมันถูกร่างธรรมของเจ้าเชียนอิงและโอหยางหมิงรบเร้าพัวพันเอาไว้ ในเวลานี้จึงทำได้เพียงสะบัดแขนข้างหนึ่งออกไป กรงเล็บปีศาจข้างหนึ่งของมันพลันระเบิดแสงสีดำหนาแน่นออกมา ประกายกรงเล็บสีดำอันคมกริบยาวหลายจ้างพุ่งออกมาจากปลายนิ้ว และคว้าจับไปที่กระบี่ว่างเปล่าอย่างหักโหม เสียงกรอบแกรบดังกังวาน รุ้งกระบี่สีทองตัดประกายกรงเล็บปีศาจขาดออกจากกันทันที แต่ก็ไม่ได้สร้างความเสียหายต่อกรงเล็บปีศาจเท่าใดนัก และถูกกรงเล็บปีศาจที่ติดตามมาอย่างกระชั้นชิดคว้าจับตัวกระบี่เอาไว้ได้ ได้ยินเสียงฝ่าอากาศดังขึ้น กรงเล็บปีศาจอีกข้างก็คว้าจับไปที่ปลายกระบี่อีกด้านหนึ่ง ศพปีศาจโบราณออกแรงเกร็งแขน โดยต้องการใช้พละกำลังอันแข็งแกร่งของมันหักกระบี่ว่างเปล่าออกเป็นสองท่อน ทันใดนั้นความว่างเปล่าที่เบื้องหลังศพปีศาจโบราณพลันสว่างวาบขึ้น หลิ่วหมิงปรากฏกายออกมาราวกับภูตผี ไข่มุกบรรพธาราสองเม็ดพุ่งออกจากมือ ชั่วพริบตาก็กลายเป็นภูเขาสีเหลืองน้ำตาลสองลูก กดทับลงไปบนร่างศพปีศาจโบราณ พร้อมกับเสียงฝ่าอากาศดังกึกก้อง พื้นผิวของกระบี่ว่างเปล่ายักษ์เปล่งแสงสีทองสว่างวาบหนึ่ง จากนั้นก็หดตัวลงอย่างรวดเร็ว ชั่วพริบตาก็กลายเป็นลูกกลอนกระบี่สีทองเล็กจิ๋วเม็ดหนึ่ง พุ่งออกจากมือของศพปีศาจโบราณเสียงดังฟิวศพปีศาจโบราณตกตะลึงที่กระบี่ว่างเปล่าหายไปอย่างกระทันหัน พละกำลังทั้งหมดที่มันรวบรวมไว้ที่สองแขนก็สลายหายไปทันที ทำให้ร่างของมันเสียหลักเซถลาไปทันที ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ ภูเขายักษ์ทั้งสองก็กดทับลงมาบนศีรษะของมันแล้ว ศพปีศาจโบราณคำรามเสียงดัง กรงเล็บทั้งสองกำแน่นเป็นกำปั้นที่มีขนาดเท่าบ้าน และชกใส่ภูเขาสีเหลืองทั้งสองที่อยู่กลางอากาศอย่างดุดัน แววตาของหลิ่วหมิงเป็นประกาย เวทหลายสายพุ่งออกไปจากมือและจมหายเข้าไปในภูเขาสีเหลืองน้ำตาลทั้งสองลูกอย่างรวดเร็ว ภูเขาสีเหลืองน้ำตาลทั้งสองพลันเปล่งประกายแสงสีเหลืองสว่างวาบขึ้นและขยายใหญ่ขึ้นอีกหลายส่วน อัครเวทสีเหลืองจำนวนมากปรากฏขึ้นบนพื้นผิวภูเขา ดูไปแล้วหนักอึ้งอย่างยิ่ง ในจุดหนึ่งที่ไม่มีผู้ใดตรวจจับได้ ภาพลวงตาสีเขียวสลัวเลือนรางสายหนึ่งวนอ้อมเป็นวงกลม และไปปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังศพปีศาจโบราณอย่างกระทันหัน บูมกำปั้นของศพปีศาจโบราณและภูเขาสีเหลืองน้ำตาลปะทะกันเสียงดังสนั่น ประกายแสงสองสีหนึ่งดำหนึ่งเหลืองเกี่ยวพันกัน และส่งเสียงดังกึกก้องปานฟ้าถล่มแผ่นดินทลาย ความแข็งแกร่งของศพปีศาจโบราณนั้นน่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริง ภูเขาสองลูกที่แปรสภาพมาจากไข่มุกบรรพตธาราสั่นไหวอย่างรุนแรง และถูกกำปั้นของศพปีศาจชกจนกระเด็นออกไปด้านข้าง ทว่าแรงโน้มถ่วงมหาศาลของภูเขาทั้งสองก็ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อร่างของศพปีศาจโบราณเช่นกัน ศพปีศาจโบราณก็รู้สึกไม่ค่อยดีนักอย่างเห็นได้ชัดเช่นกัน ร่างอันใหญ่โตของมันส่ายไหวโอนเอ็นไปมาชั่วขณะหนึ่ง และต้องถอยหลังไปสองสามก้าวก่อนที่จะตั้งหลักได้อีกครั้ง ศพปีศาจโบราณในขณะนี้ดูเหมือนได้ถูกพวกหลิ่วหมิงกระตุ้นนิสัยอำมหิตดุร้ายของมันขึ้นมาแล้ว จึงร้องคำรามออกมาอย่างโกรธเกรี้ยว ดวงตาแนวตั้งบนหน้าผากของมันเปล่งประกายเจิดจ้า แสงสีดำเรียวยาวแหลมคมสายหนึ่งพุ่งออกมาจากดวงตานั้น และพุ่งมาถึงเบื้องหน้าของหลิ่วหมิงราวกับเคลื่อนที่ได้ในพริบตาก็ไม่ปาน
จบตอน อาร์ ไอ พี เกาเหอเยียน อุตส่าห์ฝ่าฟันมาจนเกือบถึงเจดีย์ห้วงเหวปีศาจอยู่แล้วสุดท้ายกลับไปไม่ถึงฝั่งฝัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หากต้องการสนับสนุนค่ากาแฟให้แอดมินสามารถอนุเคราะห์ได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ